ฮะ ฮะ เฮ้ย สวัสดี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAKLAS รายนี่ครับและวันนี้โอ้โหเปิดตัวด้วยกางเกงเอาเข้าใกล้ๆแล้วกันนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนมานะครับเสียตังค์หมื่นนะครับผมจะพาทุกคนมา unbox นะครับของ Eveden นะครับใน Expansion หนึ่ง ตอนนี้นะครับผมจะบอกเลยว่าเขาเปิดขายแล้วนะครับผมซึ่งผมพลาดไม่ได้แน่นอนนะครับแต่นี่จะเป็นคลิปแรกนะครับที่เราจะเปิดกาชากันแบบเกมการ์ดนอกข้างนอกนะครับผมและถ้าผลตอบรับดีนะครับเราอาจจะมาเปิดกันตลอดนะครับหลายๆ อี พี เลยแล้วก็อาจจะเป็นหลายๆเกมการ์ดด้วยนะครับแต่ผมรู้สึกดีมากเลยวันนี้ที่จะได้มาทำคลิปกับผมเอาละครับผมเดี๋ยวจะได้ตัวดีไม่ดียังไงนะครับผม Genesis Rare จะออกไหมนะครับ Full Art จะมากี่ใบเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปวิดีโอกันเลยแล้วกันนะครับแต่เปิดธรรมดามันไม่ได้ต้องมีบทลงโทษด้วยครับผมไปลุยกันเลย เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นะครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผม เอาละครับผมนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมานี่เลยนะครับสุ่มกาชาแพ็คใหม่ของ Eveden นะครับซึ่งผมบอกเลยว่า เรามีบทลงโทษครับวันนี้นะครับผมท้ายคลิปวิดีโอถ้าผมเปิดไม่ได้แชมเปี้ยนนะครับซึ่งมันออกยากมากและออกยากสัสมีโอกาสโดนมากนะครับผมจะทำอะไรสามอย่างนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มจับกันครับผมอันดับแรกทาแป้งหน้าขาวเข้าห้างไปเลยไปซื้อเกลือที่ท็อปอันดับที่สองนะครับสอนสามออฟตัสเลยเป็นไงใส่สามชั้นไปเลยครับผมเออไปนั่งกินข้าวอันดับสุดท้ายนะครับผม ผมต้องเสียนะครับ unique หนึ่งใบเอาไปให้คนในร้านเลย เอาให้กับคนแรกที่ทักเราเราเปิดร้านเข้าไปไม่บอกก่อนนะใครสวัสดีเราคนแรกคนนั้นเราให้ไปเลยยอมเสียไปเลยสามสี่ร้อยบาทค่า unique โอ้โหคลิปนี้แม่งทำร้ายตัวเองชัดๆนะครับผมมามาดูกันเลยครับสำหรับ expansion หนึ่งนะครับออกเจ้าตัวสุ่มแลมาแล้วนะครับและนี่ก็คือ กล่องสุ่มนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ในนี้นะครับจะมี ยี่สิบ แพ็คนะครับผมอ่าเรามาดูกันเลยครับว่าข้างในมีโอกาสสุ่มดอกอะไรบ้างและนี่คือจำนวนนะครับที่มีโอกาสได้นะแต่มันอาจจะไม่มีก็ได้เลยนะครับผม นี่เป็นฟอยล์นะครับฟอยล์คืออะไร full art คืออะไรนะครับ RR คืออะไร R GR คืออะไรมาครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมเจ้าตัวฟอยล์เนี่ยก็คือแบบนี้ครับ คือการ์ดธรรมดาที่ผมเล่นกันจะเป็นอย่างนี้ครับเข้ามาดูเลยอ่า แล้วก็นี่ครับนี่ที่ผมเล่นคือผมอาจจะขี้งกครับต่อให้ผมมี rare ผมก็จะไม่ใส่ถ้าไม่มีสองใบนะครับผมนี่นะครับผม อันนี้คือธรรมดานะครับซื้อได้จาก core set หรือ expansion นะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนถ้าว่า ดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็จะเป็นฟอยล์นะครับก็จะเรียกว่าฟอยล์นะครับผมอันนี้เห็นไหมวิบวับไหมครับ อ่าอันนี้เนี่ยสังเกตได้จากชื่อนะครับอันนี้คือฟอยล์เนาะแล้วก็ตาสัญลักษณ์นะครับผมก็จะมีอ่าความวิ้งวับขึ้นมานะครับผมต่อมานะครับเป็นรูปแบบของ full art ครับผม full art จะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นสังเกตกรอบไหม กรอบจะไม่มีนะครับนี่อันนี้มีกรอบอันนี้ไม่มีกรอบอันนี้คือ full art นะครับผมก็คือแบบเต็ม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  แล้วก็นะครับพอกลายมาเป็น unique แล้วเนี่ยราคามันก็จะกระโดดมากเลยครับอันนี้สังเกตได้จากลุงนะครับผมอ่า โอ้โหพอเป็น unique นี่แม่งแบบใช้ทีนึงแบบความแรงมันแรงกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยครับผมใช้แล้วฝ่ายตรงข้ามมันจะแบบสั่นสะท้านไปถึงหัวใจ นะนี่เลยนะครับจะเป็น full art จะประมาณนี้และส่วนตัวที่เรามาวัดกันในสองกล่องนี้นะครับโอกาสออกโคตรซุปเปอร์น้อยนะครับผมคือแชมเปี้ยนนะครับผมอันนี้เป็นเซอร์ซิสครับ อ่าลงสนามมาก็จะเป็นหน้านี้นะครับซึ่งมีโอกาสออกน้อยมากในกล่องเนี่ยทั้งหมดเนี่ยบรรจุไว้แค่ มันมีหกเผ่านะครับนี่จะให้ดูนะครับทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสแบบออกแบบต่ำมากนะครับผม มีแค่หกใบตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับที่ออกมาแล้วทั้งหมดนะครับมีแค่หกใบเท่านั้นอ่านี่คือหนึ่งในหกนะครับผม มาถึงเวลาแล้วครับผม ภาวนาเอาใจช่วยผมด้วยนะครับว่าผมจะแตกหรือเปล่าก่อนจะไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมไปด้วยกันไร เอาละครับเหมือนมาขายของหรือเปล่าคลิปนี้แต่บอกไว้เลยว่าไม่ได้มาขายนะครับดูคลิปวิดีโอนี้เด็กในร้านแม่งเปิดได้ GR ครับผมเจนิสิตแลดูภาพนี้เฮกันทั้งร้านนะดู
สุดท้ายแล้วโอ้โห ขึ้นหน้าแชมเปี้ยนเลยลูก พี่วานครับ
เป็นยังไงโอ้โหผมเนี่ยนั่งแบบเชียร์เขาอย่างเดียวเลยไม่ได้เปิดนะครับเพราะ ของตัวเองจะกลับมาเปิดที่บ้านทำคลิปให้ทุกคนดูโอเคครับผมมานะครับ packaging ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยแล้วกันอ่า มาครับผมเรียบร้อยนะครับโผล่มาแล้วนะครับผมอ่าจริงๆมันมีรอยให้แกะแบบเหมือนเราซื้อซื้อตามร้านได้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับซองในนี้ผมไม่มีความรู้เลยนะครับว่าเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับกี่กี่ฟงกี่ฟอยกี่เจเนซิสกี่อะไรยังไงแต่รู้แค่ว่าแม่งออกยากมากนะครับผมแต่ก็มามาสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมมานะครับนี่เข้ามาใกล้ๆครับเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะครับก่อนจะเปิดเพราะเดี๋ยวเราจะไปกันรัวๆแล้วครับนี่ครับก็จะมีซองสะบัดลงมาหน่อยให้การ์ดหล่นลงมานะครับก็จะมีเราสามารถฉีกได้แบบนี้ปึ๊บเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเราฉีกได้แล้วครับ มาครับมาดูใบแรกเลยดีกว่าอ่าอย่าเปิดอย่าเปิดหน้านี้ออกมานะครับมันจะเห็นเลยแบบจ๊ะเอ๋เลยนะครับเพราะฉะนั้นพลิกข้างหลังนะครับโค้ดกูหลุดไปแล้วพลิกข้างหลังนะครับในกล่องเนี่ยจะบรรจุนะครับผม key code เอาไว้เติมในแอปอนาคตนะครับที่กำลังจะมาและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการ์ดนะครับโค้ดกับการ์ดเดี๋ยวเรามาดูกันครับอันแน่ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว มีพลังมีพลังเดี๋ยวเราจะไปกันแบบรวดเร็วแต่ใบนี้เราขอญาตเน้นดูก่อนเลยละกัน full art นะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไม่มีกรอบกล้องเรามันไม่โฟกัสก็กล้องมันกากครับผมนี่ครับเป็นใบที่แลนสล็อตกลัวมากๆเลยไม่ใช่เท่าแต่แลนสล็อตนะครับทุกๆอย่างเลยนะครับผมเล่นแล้วก็แบบรู้สึกว่าแม่งแบบ โอ้อึดอัดอึดอัดห้ามจัวนะครับห้ามจัวตัวใบนี้คือไล่หนึ่งห้ามจั่วแล้วตัวเองก็เอาเรื่องเอาเลยโอเคครับผมเราไปต่อกันเลยนะครับหลังจากนี้อาจจะเปิดแบบรวดเร็วไวหน่อยนะครับผมไป โอเคครับผมไปเราจะไปกันยาวๆแบบรวดเร็วกันเลยนะครับผมสำหรับซองต่อไปบอกชื่อเสียงเรียงนามของเจ้าหมา โอ้โห จบแล้วครับ ฟอยธรรมดาแต่ใบนี้ก็ใช้กันเยอะครับผมต่อไปเตรียมตัว สามสองหนึ่งที่เผลอไปน้องชายโอ้โหฟอยครับเป็นสีเหลืองใบนี้ก็ไม่ค่อยมีคนใส่ครับโอเคครับไหลกันไปยาวๆเฮ้ยน้องจะโดนไหม จะต้องไปจะต้องไปใส่แว่นซ้อนสามหรือเปล่าอาจจะต้องโดนสุ่มนะครับเนี่ยมาเนี่ยต่อไป โอ้โห full art ครับ อันนี้เป็น full art ไม่มีกรอบนะครับของสีส้มเฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองนะเมื่อกี้พูดผิดนะครับสีเหลืองเอ้ยสีเหลืองไม่ต้องมาเยอะแล้วแชมป์มาหน่อยแชมป์มาหน่อยเว้ยเฮ้ยและต่อไป full art ครับผม น่าจะใบละร้อยยี่มึง full art ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ unique ประมาณใบละสามร้อยและแชมเปี้ยนใบละประมาณ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าหน้าเว็บอาจจะแพงกว่านี้นะครับอันนี้ซื้อขายกันแบบอ่าแก๊งๆอ่ะแบบรู้จักอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตัวนี้ช่วยปั๊มนาโนได้เยอะอยู่นะครับใส่สักใบก็ก็ดีครับใส่สักใบก็ดีมาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่าเปิดไกลๆจอบ้างเผื่อจะดี โอ้โห เด็กครับผมทิศตีไปทางทิศขวาหมดเลยนะครับสังเกตได้เห็นไหมครับอืมน่ารักนะครับแต่มันไม่ใช่ full art ต่อไปครับผมอย่ารีรอเปิดกันแบบต่อเนื่องจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยต่อไป โอ้ย full art มารัวๆเลยว่ะร้อยยี่สิบรัวๆร้อยยี่สิบรัวๆที่ตีลังกาไอสัตว์ตัวนี้เป็นของสีม่วงนะครับเอาไว้ชุบการ์ดในสื่อสารเงื่อนไขค่อนข้างยากหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นการ์ดคนละสีกัน นะครับต่อไปสามสอง หนึ่งไม่ได้ดูไม่ได้ดูกล้องหลักเลยโอ้โห full art อีกแล้ว ใบนี้คนใช้น้อยเหมือนกันครับผมเขาบอกว่าใบนี้นะครับจะผมลด damage หนึ่งพันแล้วก็พาตัวของเขาไว้นาโนว่ามันไล่สามไล่หนักมากเลยครับไล่หนักมากมาครับใบต่อไป สามสองหนึ่งไป โอ้โหเอาจริงใบนี้คนใช้เยอะนะครับผมลงมาแล้วก็ชี้หนึ่งตัวนะครับ damage บวก สามพัน นะครับผมแต่ต้องลงในช่องของป่านะครับผมเออใบนี้ก็มีคนใช้เยอะครับอันนี้จะอธิบายการ์ดบ้างนะครับผมหลังจากนี้ก็อาจจะเร่งความเร็วหน่อยแล้วนะครับเพราะไม่งั้นคลิปวิดีโอมันจะยาวมากๆเลยครับผมอาจจะพูดพูดแต่ว่าดีหรือไม่ดีโอ้โหดีนะครับผมไปต่อไปครับ ผมจะไปรัวแล้วนะทุกคนเริ่มรู้แล้วนะครับผมจะ โอ้โหฟลอยฟลอยของสีขาวไปกันแบบรวดเร็วจะได้เฮถูกนะครับเมื่อกี้อธิบายกันเยอะๆจะได้เฮถูกนะครับสามสองหนึ่งไปครับแบบไม่มองโอเค โอ้โหออกแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ unique ใบแรกนะครับผมตัวนี้นะครับต้องบอกว่าใครเล่นสีม่วงทุกคนแม่งใส่นะครับส่วนมากแม่งใส่ทั้งหมดเลยนะครับเขาฆ่าเพื่อนหนึ่งคนโจมตีได้สองครั้งและเป็นตัวเดียวที่มีหลังห้าร้อยนะครับโจมตี สามพันห้าร้อย ทำไมไม่ สามพัน ทำไมไม่ สี่พัน ครับผู้พัฒนาคอมเมนต์ผมหน่อยนะครับผมแล้วก็สามารถกินเพื่อนได้ด้วยนะครับผมตีสองครั้งตัวนี้อย่างโหดนะครับอย่างโหดมาแล้วครับใบแรกนะครับสำหรับ unique ขออนุญาตตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับผมอ่า ขออนุญาตตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับมาต่อไปนะครับต่อไปโอ้โหดูดิมันยั่วมือเหลือเกินมันยั่วมือเหลือเกินนะครับผมไหลกันไปยาวๆนี่ครับบล็อกนี้ออกมาหนึ่งแล้วนะครับบล็อกนี้ออก unique มาหนึ่งแล้วครับผมสามสองหนึ่งไปโอ้โหทิ้งเลยฟอยขาวฟอยของ deck ขาวครับผม ไปยาวเลยนะครับสามสองหนึ่งไปโอ้ไม่ค่อยเคยเจอว่ะไอตัวเนี้ยเป็น full art ครับผมใบนี้นี่คือใบแรกของสีขาวสีฟ้าที่เราได้มานะครับผม full art นะครับได้มาเป็น full art โอเคครับต่อไปสามสองหนึ่งไป โอเค deck ม่วงครับผมมีบ้างครับมีคนใส่มาบ้างครับผมโอ้โหเหลือบางจังเลยว่ะหรือว่าเราจะแตกแล้วต่อไปครับ เตรียมตัวสามสองหนึ่ง go โอ้โหวานครับผมเคยเห็นอยู่ครับอันนี้คนก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับเป็นฟอยตอนนี้คือจางมากครับจางมากจางมากมาก กูโดนแน่ไม่ได้ไปทาแป้งขาวก็ โอเคหนึ่งสองสามไปโอ้โหสามผมว่าต้องมี อี พี สองนะใครอยากให้มี อี พี สองก็บอกแล้วกันสามสองหนึ่งไป ใบเดิมเลยครับต่อมาครับใบนี้ใบนี้เหมือนจะมีของใบนี้เหมือนจะมีของสามสองหนึ่งทึบ เป็นยังไงฟอยธรรมดาแบบดื้อๆเฮ้ยเหลือสองซองแล้วอ่ะ แต่ไม่ต้องห่วงเรามีหลายแพ็ค เอ้ยเอาเปิดออกมาซะแล้ว ใบนี้เป็นสีฟ้าครับผมสีฟ้าใบที่สามนี่ครับอันนี้เป็นฉลามเพจเรายากไปหรือเปล่าวะต้องเปิดได้แชมเปี้ยนนะโคตรโหดเลยถ้ากล่องนี้นะครับไม่ออก unique อีกตัวคือเราเกลือสัตว์หมาเลยครับผมแสดงว่าเราได้ unique แค่ตัวเดียวสาม สอง หนึ่งไป โอ้โหฟอยทำ ฟอยธรรมดาด้วยซ้ำนะครับเป็น นกครูดเลนฟอสนะครับผมสีเขียวโอเคครับผมมาอีกชุดนะครับต่อกันเรื่อยๆนี่ครับผมมาอีกพันสองแชทไปแบบไม่ลุ้นโอ้โหใบนี้มาเยอะมากเลยนะตอนนี้ต่อไปครับสาม สอง หนึ่งไป โอ้โหเด็กม่วงครับ full art มาเตรียมตัว ไป โอ้โห ใบนี้ผมบอกเลยเป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนนะสำหรับใบนี้ คือถ้าเรียกน้องลงมาฟรีๆเนี่ยจะสามารถจั่วสองใบนะครับผมถ้าเรียกออกมาแบบไม่ว่าจะใช้อักกระตุงกระต่ายหรืออะไรเรียกมานะครับใบนี้ถือว่าเป็นใบที่เยี่ยมหนึ่งใบของสีเขียวเลยนะครับผมยาวไปยาวไป เตรียมตัว ไป โอ้อีเด็กคนนี้อีกแล้วซ้ำครับ โอ้นี่เห็นซะแล้วครับผมนี่เลยนะครับอันนี้เป็นยานนะครับผม เอาไว้เหยียบแล้วก็ได้นาโนหนึ่งนะครับใบนี้ถือว่ามีคนใช้เยอะอยู่นะครับไม่เสียอันนี้ไม่เสียถือว่าได้มาต่อไปมา โอ้โห จิ้งหรีดจิ้งเหลนตัวเดิมต่อไป สาม สอง หนึ่งฮึบโอเค เหมือนเดิมเลยครับผมอันนี้เป็น full art นะครับผมใช้ในการกันจั่วนะครับเป็นการ์ดกันจั่วโอเคครับผมใบต่อไป ผิดด้านผิดด้าน ลุยอ่านะครับใบนี้นี่ครับผมจะเป็นเขาเรียกว่าแม่นางยั่วสวาทนะครับเอาไว้กันแย้กันอะไรอย่างนี้หรือแม้แต่ถ้าจะลงมาเร็วก็ได้หลังเขาต่ำหน่อยนะครับแต่ความสามารถโคตรจะดีเลยนะครับไม่ว่าจะแบบกันการโจมตีแล้วก็หยุดเอฟเฟกต์ใบเอฟเฟกต์ด้วยนะครับในภาพนี้ก็เหมือนพาหนุ่มเข้าไปแล้วก็กูยั่วยุมึงนะฮะมึงเดินกูแน่นอนต่อไปครับลุยเลย ชูแวบ เป็นฟอยล์นะครับผมโอ้โหสวยมากเลยครับ ดูงานสวยมากงานสวยมากแต่ว่าก็ น่า แชมป์ไม่มานี่ก็อาจจะผมอาจจะด้องนะด้องได้เลยนี่นะครับต่อไป ไป โอ้โหใบนี้อาจจะได้ใช้นะครับสละยานนะครับผมแอบใช้ยากใบนี้แอบใช้ยาก จริงแอบใช้ยากเพราะมันกระโดดเป็นตัวบวกไง แบบตัวบวกแบบเนี้ยแล้วถ้าเขาปิดหมดก็กระโดดไม่ได้กระโดดเฉียงออกไปไม่ได้นะครับผมต่อไปครับฟึบโอ้ เผา เป็นการ์ดเผาดึงมาตีครับดึงมาตบดึงมาตบต่อหน้าอันนี้เป็นฟอยล์ธรรมดาครับผมสีม่วงต่อไปครับผม ลุย สวยครับสวยมากเลยอาร์ตสวยมากเลยนะครับแต่ว่าเหมือนเป็นเป็นเหมือนแมงดาแมงดาทะเลนะครับผมยาวไปครับผม อ้า เรียบร้อยนะครับผมแล้วใส่ผิดฝั่งมาด้วยนะเมื่อกี้ใส่ฝั่งนี้มาด้วยนะ ใส่ฝั่งนี้มาด้วยนะเรียบร้อยครับผม มาแล้วนะครับแพ็คนี้ซื้อมาแพ็คนี้นะครับผมเซเลน่าโอ้ไม่ได้ใส่ผิดฝั่งไงเพราะอีกด้านหนึ่งเขาก็เป็นเขาก็เป็นแชมเปี้ยนอยู่แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับผม ราชาก็คือราชา นี่กล่องละพันสองแต่พี่ได้การ์ดพันหนึ่งอ่ะมันหลุดแล้วยังไงก็หลุดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เซเลน่า สุดน่ารักนะครับเดี๋ยวให้ดูในกล้องก่อนนะครับตัวนี้เอฟเฟกต์ของนางคือผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่หลายๆคนนะครับชอบมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับลงมาแล้วก็ทิ้งหนึ่งทิ้งสองเออจะโม่หรือไม่โม่นะครับสามารถดูการ์ดบนมือได้นะครับและเอฟเฟกต์เทคของเขาเมื่อลงมานะครับโอ้โหสวยสัตว์เลยอะลงโอ้โหสวยสัสๆเลยว่าออกจนได้คิดเด้อ สองกักนี่ไงคุณแม่นะครับผมลงมามีทั้ง text begin นะครับ text advance นะครับแล้วก็ enter ยอด มาแล้วครับว้าวนี่ยังไงครับอยากจะให้ผมเล่นม่วงใจจะขาดเลยครับมาทั้งหัวแล้วก็มาทั้ง unique ของสีม่วงครับเอ๊ะเขารู้หรือเปล่าว่าเนี่ยผมผมเล่นแลนสล็อตเนี่ยโอ้ยถ้าผมรู้แหละตอนแรกผมก็เออว่ะถ้าได้แชมเปี้ยนคือดึงมาปั๊บมันจะได้เลยเพราะมันมีสองหน้าไงเออตอนนี้ลุ้น unique อย่างเดียวแล้วครับผม ไปไป มาเหมือนได้ยินเหมือนเขาได้ยินเขาบอกว่าอะไรนะมอไซค์แลนล็อตเหรอมอไซค์แลนล็อตเหรอจัดไปโอ้แพ็คนี้ถือว่าคุ้ม โอ้โหมาสองเลยครับ unique มาอีกหนึ่งใบจัดไปสามร้อยเออสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เย็ดเป็ดเอาเรื่องเอาเรื่อง เออแพ็คนี้มันสดชื่นจริงเลยเว้ย มาอีกแล้วน้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วน้องมาอีกหรือเปล่านึกว่าจะเงียบเหงาแล้วนึกว่าจะต้องทาหน้าขาวไปเดินห้างแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเพื่อนๆอยากจะแกล้งผมยังไงถ้าผมเปิดไม่ได้หรืออะไรยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและถ้าชื่นชอบ vlog หรืออยากจะให้ผมมาสุ่มข้างนอกหรืออยากจะเห็นผมออกมานอกจอบ้างนะครับก็สามารถบอกกันได้เลยครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับกูอาร์ตครับผม ต่อไปครับผมยาวกันไปฟึ๊บ ใบนี้ถือว่าสวยแล้วก็น่าเก็บด้วยนะครับสีส้มผมแอบชอบเล่นใบนี้นะครับผมโอเคครับต่อไปแต่เมื่อกี้เราเปิดแบบเผลอๆมันได้ดีกว่าเว้ยไป เรียบร้อยครับปอย อุ้ยใบนี้รู้สึกมีออร่าไป สีม่วงจะตะโกนทำไมเนี่ยพี่ สีม่วงครับผมเอ้ยแค่สามซองเท่านั้นว่ะแบบนี้เลยแล้วกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย พอบาบิลอนอยู่แล้วไล่หนึ่งครับอันนี้รู้เลยครับไม่ต้องดึงต่อครับผมทิศเฉียงบนเฉียงล่างไล่หนึ่งทิศเฉียงบนเฉียงล่างครับฟอยธรรมดา นี่ไงโอเคครับต่อไปสุดท้ายผมว่าเปิดแบบนี้มันกว่าอีกนะผมไม่น่าไปพลิกหน้าพลิกหลังเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่เวลอะ อุ้ยยังไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ยทำไมเวล อุ้ย โอ้สวิตหรือเปล่าสวิตหนึ่งหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ครับผมสีเหลือง โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตัวจริงของ Genesis Rare เนี่ยสวยมากและ full art บางใบทำมาได้เกินราคามากนะครับผมเหมาะสมทั้งการเก็บสะสมและการเอาไปเล่นนะครับผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะใส่ลง deck ทุกใบเลยนะครับที่ผมจะทำแล้ววันนี้มาเหมือนกับจะให้ผมเป็น main สีม่วงซะงั้นแต่ผมบอกเลยว่า Expansion สอง Meta ใหม่สีม่วงโหดมาก บอกไปทางผู้พัฒนาเลยละกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเรามาจัดกันต่อครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ